Grab him by his tentacles and fling him at me. Get the Ugly boy. He's looking at the camera.
Oh my god.
ก็แก่วัดมีท่านผู้ชม YouTube นะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็จะทำอย่างอื่นนอกเหนือจากการเล่นเกมอีกเช่นเคยแล้วนั่นเองนะครับผมนะสำหรับในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับแมลงนะครับผมนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแมลงที่สุดจะ epic มากของผมจนทำให้ผมเป็นคนกลัวแมลงมาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมนะคือจะท้าความไปนะครับผมนะว่าผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างกลัวแมลงมากๆเลยนะครับผมนะก็กลัวมากๆเลยอะแต่ในบางครั้งมันจะไม่ได้กลัวแบบว่าเห็นแล้วแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็เห็นแล้วตกใจเนาะแต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะอย่างเช่นแบบเห็นแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องแล้วอยู่ดีๆมันก็หายไปในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะผมก็จะรู้สึกแบบเครียดมากเลยแบบไอ้เหี้ยมันหายไปในห้องแสดงมันอยู่ในห้องกูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะคือแบบผมเครียดแบบนั้นเลยนั่นเองนะซึ่งมันก็มีปมมาจากในช่วงวัยเด็กนั่นเองนะครับผมนะคือแบบโอ้โห มีหลายเรื่องเลยที่ทำให้ผมเป็นคนกลัวแมลงนะมาเริ่มกันจากที่เรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งแมลงตัวเนี้ยคือมันเป็นแมลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมนะและเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบว่า คือแบบแค่เห็นตัวก็น่ากลัวนะครับผมนะยิ่งมันสยายปีกแล้วบินมาชนใส่เรานี่คือแบบกรี๊ดแตกได้เลยนั่นคือแมลงสาบนั่นเองนะใช่นี่คือปมตัวแรกที่ทำให้ผมแบบกลัวแมลงเลยแหละนะซึ่งไอ้เจ้าแมลงสาบเนี่ยก็จะเป็นแมลงชนิดแรกๆเลยนะครับผมนะที่ทำให้ผมรู้สึกกลัวหรือว่าปึกความกลัวในใจผมเกี่ยวกับแมลงอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมนะความรู้สึกพูดอะไรมันแปลกๆวะโดยปมเกี่ยวกับเจ้าแมลงสาบตัวนี้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมนะก็คือมันก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงตอนประถมเลยละมั้งเดี๋ยวผมต้องเล่าเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยมีบ้านอยู่ด้วยกันสองหลังนะครับผมนะก็คือจะมีบ้านหลังใหม่กับบ้านหลังเก่าที่ผมอยู่ในปัจจุบันนี้คือบ้านหลังใหม่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านหลังเก่านะห้องน้ำของบ้านหลังเก่านั่นเองนะครับผมนะคือห้องน้ำของบ้านหลังเก่าเนี่ยมันจะอยู่ใต้บันไดเว้ยซึ่งห้องน้ำส่วนใหญ่ที่อยู่ใต้บันไดเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กนะครับผมนะคือบ้านหลังเก่าเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ด้วยไงในห้องน้ำจะอยู่ใต้บันไดอีกห้องน้ำมันก็เลยเล็กนั่นเองนะครับผมนะปัญหาห้องน้ำเล็กไม่ใช่อะไรหรอกเว้ยแต่ปัญหาก็คือว่าไอ้พวกแบบยาแนวตามร่องกระเบื้องอ่ะคือในห้องน้ำอ่ะยาแนวตามร่องกระเบื้องมันแตกแล้วมันเป็นรูนะครับผมนะซึ่งบางทีอ่ะไอ้รูลึกใต้ยาแนวคือรูมันลึกมากเลยนะครับผมนะจึงทำให้แมลงสาบไปทำรังเว้ยไปทำรังตรงยาแนวที่มันแตกนะครับผมนะ แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆโถส้วมพอดีด้วยนะ <laughs> ซึ่งนั่นทำให้ทุกครั้งเวลาที่ผมจะไปปลดทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกูก็จะเจอแมลงสาบเดินปนเปลี่ยนไปเต็มหมดเลยนะครับผมนะแต่โชคดีว่าส่วนใหญ่ที่เจอมันจะเป็นตัวเล็กเท่าที่ผมจำได้นะจะเป็นตัวเล็กๆนะครับผมนะแต่ปัญหาก็คือแบบมันเยอะไงแบบตัวเล็กๆเดินยัวเยียขณะที่เรากำลังแบบ ปลดทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบความรู้สึกมันจะเป็นยังไงกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันรู้สึกแย่มากเลยนะครับผมนะแต่ก็ยังดีว่าที่ในห้องน้ำทุกบ้านเนี่ยมันก็จะมี item ลับชิ้นหนึ่งที่เอาไว้ทำความสะอาดก้นของเรานั่นก็คือที่ฉีดก้นนั่นเองนะครับผมนะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งใน item ที่สามารถช่วยชีวิตผมได้เวลาเจอพวกแมลงสาบพวกนี้ถ้าเจอพวกมันเนี่ยก็ใช้ลงไปนะครับผมน่าฉีดลงไปในท่อน้ำทิ้งนั่นเองแหละนะ แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยคือพ่อผมก็รู้ปัญหาที่ว่ายาแนวตรงห้องน้ำเนี่ยมันแตกใช่ไหมยาแนวตามร่องกระเบื้องเนี่ยพ่อผมก็เลยเอามันคล้ายๆซิลิโคนมันก็เรียกว่ายาแนวเหมือนกันปะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมาปาดนะครับผมนะมาปาดปิดรูแมลงสาบไอ้ตรงรูร่องกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ลดปัญหาไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะแต่ปัญหาก็คือมันก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่มันขึ้นได้นั่นก็คือท่อน้ำทิ้งนั่นเองแหละนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนจินตนาการก่อนว่าคือฝาท่อน้ำทิ้งอ่ะบางบ้านคือมันจะแบบอัดน็อตใช่ไหมแต่บ้านเก่าของผมคือมันเป็นฝาท่อน้ำทิ้งที่แบบโง่ๆเลยคือมันคือแบบแผ่นเหล็กบางๆที่เจาะเป็นรูเพื่อให้น้ำผ่านได้แล้วก็เอาไปวางตรงฝาท่อน้ำทิ้งอ่ะแค่นั้นแหละคือมันสามารถหยิบออกมาได้เลยนะครับผมนะคือแบบไม่ได้เจาะติดกับพื้นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเป็นแค่ฝาเหล็กโง่ๆที่เจาะรูนั่นเองนะซึ่งในบางครั้งเนี่ยไอ้พวกแมลงสาบมันก็อาจจะแบบปีนออกมาได้แบบปีนออกจากรูมาได้เองนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะมันยังน้อยกว่าเดิมไงแล้วผมก็ยังมีที่ชี้ตัวในการกำจัดมันนั่นเองแหละนะซึ่งนี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเองนะครับผมนะเพราะจุดพีคจริงๆมันจะต่อจากนี้ต่างหากละซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ยคือแบบเป็นจุดพีคสุดของความกลัวแมลงสาบของผมเลยนะครับผมนะเรื่องราวมันก็เริ่มต้นขึ้นจากตอนเด็กอีกเช่นเคยนะครับผมนะตอนเด็กอีกแล้วมันจะสักประมาณป.5 ป.6 มั้งคือตอนนั้นผมยังอยู่บ้านเก่าอยู่นั่นเองแหละนะเป็นช่วงเดือนธันวาคมที่อากาศก็ยังหนาวอยู่ซึ่งตอนนั้นผมกำลังจะไปโรงเรียนและแต่ปัญหาคือเสื้อกันหนาวตัวเก่าของผมมันคับนั่นเองนะครับผมนะแม่ผมก็เลยไปหาเสื้อกันหนาวของพ่อในห้องทำงานของพ่อที่มันไม่ใช่ห้องทำงานนะครับผมนะคือในปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นห้องเก็บของแล้วเว้ยคืออดีตก่อนอ่ะมันคือห้องทำงานของพ่อนะครับผมนะแต่ปัจจุบันมันกลายเป็นห้องเก็บของแล้วแต่ก็ยังเรียกว่าห้องทำงานของพ่ออยู่แต่เอาง่ายๆคือให้ทุกคนทำความเข้าใจว่ามันคือห้องเก็บของนั่นเองนะโดยในห้องเก็บของนี้เนี่ยก็จะเก็บพวกทรงพวกเสื้ออะไรอย่างนี้นะครับผมนะที่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้กันนั่นเองนะซึ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นคำว่าห้องเก็บของคุณเข้าใจไหมครับผมนะมันจะมีของเก็บเต็มไปหมดเลยว่าจะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆเสื้อผ้าที่อาจจะไม่ได้ใส่ของนู่นของนี่เต็มหมดเลยจึงทำให้เราอาจจะไม่ได้ทำความสะอาดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยแม่ผมก็ไปหยิบเสื้อกันหนาวตัวใหม่ที่น่าจะไม่ได้ใส่เลยแหละมั้งมาให้ผมใส่นั่นเองนะครับผมนะแต่ทันทีที่ผมได้สวมเข้าไปนั้นเนี่ยผมก็ได้พบเจอกับอังสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายใต้เสื้อกันหนาวนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมต้องเล่าเท้าความก่อนว่าห้องเก็บของส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้ทำความสะอาดใช่ไหมในบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีพวกแมลงเข้ามาทำรังอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมนะรวมถึงแมลงสาบด้วยนั่นเองแหละนะมากลับมาต่อกันที่เรื่องเสื้อที่ผมบอกว่าใส่เข้าไปแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในเสื้อเองแล้วนะซึ่งตอนนั้นกูก็เริ่มแบบหายใจแล้วไม่ใช่ดีใจหายแล้วแต่ทันทีที่เปิดเสื้อมาเท่านั้นแหละใจหายหมดเลยนะครับผมนะเพราะสิ่งที่อยู่ภายใต้เสื้อนั่นก็คือรังแมลงสาบ รังแมลงสาบเลยนะครับผมนะโอ้ my god แบบโอ้โห เชี่ยแมลงสาบแบบ เต็มเสื้อเลยอะเต็มเสื้อกันหนาวแล้วคือคุมไปแล้วทั้งตัวนะครับผมนะแล้วเพิ่งมาเปิดดูทันทีทันใดที่กูได้เห็นเท่านั้นแหละนะก็คือแบบความเป็นชายชาตรีที่มีเอาไว้ไม่เหลืออีกเลยนะครับผมนะผมก็รีบถอดเสื้อกันหนาวตัวนั้นออกแล้วก็รีบบัดแบบสะบัดสะบัดปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บคือเอามือปัดตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยนะครับผมนะคือแบบเหี้ยเอ้ยแมลงสาบแบบ เบิ่มเต็มตัวกูหมดเลยนะครับผมนะ แต่โชคดีที่ว่าเหมือนมันจะน้อยหรือเปล่านะมันก็ไม่น้อยแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเหมือนจะเป็นรังของมันนะครับผมนะคือเหมือนว่าแมลงสาบส่วนใหญ่ที่อยู่ในเสื้อผมมันจะยังเป็นคล้ายๆดักแด้สีขาวๆอยู่อะยังไม่เป็นตัวนั่นเองนะแต่ถามว่าที่เป็นตัวมีไหมก็มีนะครับผมนะ แต่คือแบบโอ้โหเจอครั้งนั้นไปเนี่ยก็คือแบบปลุกความกลัวแมลงในใจผมขึ้นมาแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับผมนะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นนี่ก็คือผมก็เป็นคนกลัวแมลงเลยนะครับผมนะแต่ทันทีที่ผมได้ย้ายบ้านใหม่มาในตอนที่ผมขึ้นประมาณมัธยมเนี่ยก็คือมันก็จะเจอน้อยนะครับผมนะเพราะบ้านหลังใหม่คือแบบมันเหมือนสร้างใหม่หมดเลยมันก็จะไม่ค่อยมีแมลงอะไรเหลืออะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าเจอไหมก็ยังเจออยู่นะครับผมนะแต่มันจะเป็นตัวเล็กๆไงไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เจอแบบทีละตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ได้อะไรเท่าไหร่เพราะแบบเริ่มมีภูมิต้านทานอะไรไงเจอเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะแล้วถามว่าตัวใหญ่เคยเจอไหมตอนอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยก็เจอนะครับผมนะเจอมันบินอยู่ตรงห้องครัวเห็นทีได้แบบหายใจหมดนะครับผมนะแบบใจหายหมดเลยแบบ โอ้โหมันบินอยู่โอ้โหตรงห้องครัวแบบถ้าจะเป็นลมนะครับผมนะก็แบบกลัวมากจริงๆอ่ะแต่นี่ก็เป็นแค่แมลงสาบตัวแรกนะครับผมนะความจริงยังมีอยู่อีก2ตัวด้วยกันนะที่ปลุกความกลัวแมลงในใจผมเนี่ยเดี๋ยวไว้เล่าต่อ part หน้าแล้วกันนะครับผมนะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอพูดตรงๆนะครับผมนะในตอนแรกเนี่ยผมก็จะทำคลิปนี้เป็นคลิปแนวพอดแคสต์เว้ย แต่พอลองทำไปทำมาแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่แนวพอดแคสต์นะครับผมนะมันไม่ใช่ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยแนวพอดแคสต์หรือว่าคลิปแนวพอดแคสต์เนี่ยมันจะเป็นคลิปแนวที่แบบว่าคนบรรยายเนี่ยเขาจะบรรยายเสียงที่ค่อนข้างจะแบบโทนเท่าๆกันหรือว่าโทนแบบเดิมๆไปทั้งคลิปเลยนะครับผมนะเสียงมันจะไม่ได้แบบกระโตกกระตากแบบฟุบฟับฟุบฟับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะช่วยทำให้ผู้ที่ฟังเนี่ยอาจจะสามารถแบบนอนหลับได้ง่ายขึ้นหรือว่าสามารถฟังไอ้พอดแคสต์อันนี้ระหว่างทำงานไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะเพราะมันไม่ได้มีเสียงกระโตกกระตากอะไรมากซึ่งจากที่ผมเล่ามามันก็ไม่มีเลยนะครับผมนะกูแทบจะพูดกระโตกกระตากทั้งคลิปเลยก็ว่าได้นั่นเองนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าอะไรอีก2ตัวที่ทำให้ผมเป็นคนกลัวแมลงมันคือตัวอะไรกันแน่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยครับผมนะแล้วก็จะได้ดูคลิปต่อไปเกี่ยวกับแมลงเร็วๆด้วยนั่นเองเลยนะถ้าเกิดใครอยากดูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ